สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายการเขียนอักษรตัวเว่ยนะฮะ สำหรับตัวเว่ยเนี่ย ขีดแรกของเขานะฮะก็คือเตี่ยนนะฮะเราสามารถเขียนเป็นคว่ำก็ได้นะฮะหรือว่าหงายก็ได้นะฮะ แล้วก็ เส้นเผียที่ตามมาเป็นเส้นที่สองเนี่ยเราสามารถเขียนได้สามแบบนะฮะก็คือ แบบแรกนะฮะ ที่เป็นโค้ง S แบบนี้นะฮะแล้วก็ แบบ ตรงๆธรรมดาลงมานะฮะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือโค้งนะฮะ แบบนี้ครับ เขียนได้สามแบบ ถัดมา เป็นเส้น เหิงนะฮะ เส้นเหิงก็ เหมือนเดิมครับ เมื่อใดก็ตามที่เส้นเหิง มาอยู่ร่วมกับ เส้นเผียแล้ว เส้นเผียก็จะไม่ยาวเลยออกมานะฮะ เช่นเดิม แล้วก็ ถัดมา เราจะเขียน เส้น นี้นะฮะ เป็นขั้นบันไดแบบนี้ เราก็จะแบ่ง ให้เท่าๆกันใช่ไหมฮะ เราก็ มาดู ตึ๊ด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 เนี่ยความ เราก็แบ่งให้พอๆกันนะฮะอ่านี่ก็เดี๋ยวเราจะเขียนอีก เส้นหนึ่งถัดมาแล้วเราก็ตึ๊บไป อ่า แบบนี้แล้วเราก็เขียนเปียวด้านใน นะ เปียวด้านในเนี่ยเส้นสุดท้ายคือใหญ่ที่สุด อ่า เราก็จะได้ ตัวอ่า เว่ยแล้วนะฮะ ถัดมาอ่าเราก็มาเขียน เว่ยที่ อ่าเขาเป็น อ่าเจียนถี่ธรรมดาบ้างนะฮะ ซึ่ง อ่า เขาก็ มีลำดับขีดเนี่ยคล้ายกันเลยนะอ่า คล้ายกัน เราก็จะเขียนเพีย ก่อนนะแล้วก็ เช่นเดิม ว่าอักษรตัวนี้เนี่ยก็คือ มาจาก การเขียนเฉาชูนะฮะ อ่า ถัดมาสุดท้ายคือเราเขียน เตียนด้านในครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ อันนี้ ปากกาอันนี้ ไปหน่อย ปากกาหมึกหมด โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเว่ย วันนี้ก็สวัสดีครับ